เดี๋ยวเข้าสู่คำถามจากพี่น้องนะครับที่โทรมาจากประเทศแคนาดานะครับซึ่งจากต่างแดนจากไกลทีเดียวนานๆเราจะได้ยินคำถามจากต่างประเทศสักทีนะครับซึ่งคงจะเป็นพี่น้องมุสลิมที่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็ได้ไปทำงานหรือว่าไปอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ เขาถามมาว่าอยากที่จะให้อาจารย์ฟาริดเนี่ยระบุชื่ออาจารย์ด้วยนะครับคนอื่นตอบไม่ซ้อเลยนะครับบอกให้เพราะว่าระบุชื่ออาจารย์ไว้เรียบร้อยอยากที่จะให้อาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายเรื่องของมัซฮับให้กับ พี่น้องที่อยู่ทางนู้นได้ฟังนะครับ
โอ้
ความเป็นมาความเป็นไปตลอดหมดยันจบมัซฮับคนสุดท้ายเลยครับ
ถ้ายังจบนี่เราก็ตั้งหลักเลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจนปิดรายการเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับ ไม่จบ
<laughs> เพราะว่าถ้าจะเอารายละเอียดของมันเนี่ย
เยอะมากครับ
เยอะคือคำถามแต่ละคำถามบางคำถามเนี่ยเป็นคำถามทางด้านวิชาการเป็นข้อมูลวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วพี่น้องบอกว่าจะเอารายละเอียดคือถ้าเป็นรายละเอียดเนี่ยมันจะต้องเรียนในตำรา
ครับผม
ก็อ่านตำรากันไปเรียนกันไป
ครับ
ตามระบบอะไรการเรียน <laughs> ว่างั้นแต่ว่าถ้าจะในช่วงถามตอบเนี่ยเราก็ตอบคลายข้อข้องใจให้แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นถ้าจะเอาทั้งหมดเนี่ยที่ถึง5
ครับผม ครับผม
ทุ่มเนี่ยเราก็คุยได้เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
เพราะงั้นเอาให้สื่อสารกันให้เข้าใจ
ครับ
พี่น้องอยากจะรู้ประเด็นไหน
ความเป็นมาของมัซฮับ
ความเป็นมาของมัซฮับ
ครับ
จริงๆแล้วในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศอิสลามเนี่ย ไม่มีใครที่ แตกแถวแตกกอหรือไปเอาอย่างอื่น
ครับผม
เอามาเสริมเติมต่อเป็นหลักการของศาสนาเวลาที่ซอฮาบะห์เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าข้อสงสัย ไปสอบถามความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอัลกุรอานหรือเกี่ยวกับเรื่องข้อบัญญัติใดๆ ก็จะไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่อยู่ก็คือไปหาบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
ในหมู่ซอฮาบะห์ของท่านนบีเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าซอฮาบะห์ทุกคน มีความรู้เท่ากันหมด
ครับผม
ในเรื่องของอัลกุรอานหรือในเรื่องของหะดีษนะเพราะว่า ซอฮาบะห์ของท่านนบีก็คือคนที่ได้พบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามคำจำกัดความเนี่ยมันละกียัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คนที่ได้พบนบีวะอามะนะบีฮีแล้วก็ศรัทธาต่อนบี
ครับผม
แล้วก็ตายไปในสภาพที่รักนบีศรัทธาต่อนบีมาตะอาลาฮุบบิฮี แต่นี้ได้เจอนบีครั้งเดียว แล้วก็ศรัทธาต่อนบียันตายหรือนบีตายจากไปก่อนก็ถือว่าคนคนนั้นเป็นซอฮาบะห์แต่ไม่ได้หมายความว่าเจอทีเดียวแล้วรู้เรื่องราวของอิสลามทั้งหมด
ครับผม
เพราะงั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญในเรื่องของศาสนาแตกต่างกันออกไป
ครับ
เหมือนอย่างกับในหมู่ซอฮาบะห์ที่เป็นที่รู้กันดีว่า คนที่มีความชำนาญการในเรื่องฮาลาลฮารอมก็คือท่านมุอาซบินญะบัน
ครับ
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งไปประกาศอิสลามที่เยเมน
ครับ
เยมัน
ครับผม
หรือ อย่างอิบนีอับบาส ซอฮาบะห์รุ่นเยาว์ของท่านนบีก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการอธิบายอัลกุรอาน
ครับ
ก็จากดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอให้ตอนในขณะที่อิบนีอับบาสยังเล็กๆอยู่เนี่ยอัลลอฮุมมะฟักกิฮุฟิดดีน
ครับผม
เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะถ่ายทอดความรู้เรื่องของอัลกุรอานและก็เรื่องซุนนะห์หรือหะดีษของท่านนบีเนี่ยให้แก่กันคนไหนไม่รู้ก็ถ่ายคนนี้ไม่รู้บอกหรือไม่รู้ก็สอบถาม เพราะงั้นในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ความรู้ในเรื่องราวของอัลอิสลามก็คือยังอยู่ใน
อยู่กับท่านนบีครับ
อยู่ในหลักเดิมๆอยู่แต่นี้พอมาถึงยุคของตาบีอีนนี่ก็คือคนที่
ครับผม
ไม่ทันเจอนบีเกิดมาก็ทันเจอกับซอฮาบะห์
ครับ
มันก็มีปัญหา ครอบปีกย่อย
อือฮึ
ปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีฮุกกลมอย่างไรเรื่องนี้จะตัดสินอย่างไรเรื่องนั้นจะตัดสินอย่างไร
ครับผม
ในพอนบีตายไปเนี่ยซอฮาบะห์ก็กระจายไปอยู่กันทั่วนะ
ครับ
บาง ตาบีอีนคนนี้ได้รับความรู้จากซอฮาบะห์เรื่องนั้นได้รับความรู้จาก เรื่องนี้
ครับผม
ในยุคของตาบีอีนนี่ก็เริ่มที่จะมีแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาในบางเรื่องบางกรณี
ครับผม
ตามข้อมูลที่ตัวเองได้มีอยู่ คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนนี่รู้กุรอานและหะดีษทั้งหมด ทั้งหมดทุกเรื่อง
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เพราะงั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องในแต่ละกรณีเนี่ย
ครับผม
บรรดาคนรุ่นตาบีอีนนี่ก็จะวินิจฉัย ปัญหานั้นๆตามความรู้ตามความเข้าใจที่ตัวเองได้มีอยู่ ซึ่งในยุคของตาบีอีนเนี่ยมันก็เกิดแนว ที่บรรดาผู้คนที่เขาเรียกว่ามัซฮับ
มัซฮับ ครับ
แต่ว่าคนบ้านเราก็ ไม่ค่อยได้คุ้นนะมัซฮับอะตออย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
หรือแนวทางการวินิจฉัยปัญหาของคนนั้นแนวทางการวินิจฉัยปัญหาของคนนี้
ครับผม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีมัซฮับเยอะ
มัซฮับนี่แปลว่าอะไรครับอาจารย์
มัซฮับเอ้าถ้างั้นเราไปดูความหมายในทางภาษาเนี่ยนะมัซฮับเนี่ย
ครับ
มันมาจากคำว่าซะฮาบะในภาษาอาหรับซะฮาบะนี่แปลว่าไป
ครับ
ซะฮับตุอิลันมัดรอซะฉันไปโรงเรียน
ครับผม
คำนี้ถูกนำมาใช้ในการเติมอักษรมีมเข้าไปข้างหน้า
ครับ
อ่านว่ามัซฮับซึ่งในทางภาษาของมันเนี่ยแปลว่าที่ไป
อืม
ซึ่งคำว่าที่ไปเหมือนถ้าใช้ในแง่ของภาษามันสื่อความหมายได้หลายกรณี
ครับ
ที่ที่คนเข้าไปกันประจำที่ที่คนเข้าไปกันบ่อยๆบางครั้งก็สื่อความหมายถึงห้องสุขาก็ได้นั่นคือความหมายในทางภาษา
ครับ
แต่คำนี้ถูกนำมาใช้ในแง่มุมของศาสนาก็คือ แนวทางการวิเคราะห์ปัญหา
อือฮึ
มัซฮับก็คือแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาเพราะงั้นถ้าเราบอกว่ามัซฮับของอัตตอก็คือแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาของอัตตอมัซฮับอัลดาอีแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาของอัลดาอี
แนวทางครับ ครับ
หรือมัซฮับอัสซารีแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาของอัสซารีพวกนี้คนบ้านเราไม่ค่อยได้ยินชื่อ
ครับ
<coughs> ตอนนี้ เรื่องของแนวทางการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ย ที่ผมแปลความหมายจากคำว่ามัซฮับเนี่ยนะอาจฟังดูแล้วมันอาจจะแปลก
ครับ
คือผมพยายามที่จะแปลความหมายและสื่อความหมายให้เข้าใจ คือไม่ได้คำนึงถึงศัพท์ที่สวยหรูหรืออะไรแต่อะไรแต่ว่าบางคนก็แปลความคำว่ามัซฮับแปลว่านิกาย
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ผมเองไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับ
ที่จะแปลมัซฮับว่านิกายหรือมัซฮับชาฟีอีนิกายชาฟีอีมัซฮับฮัมบาลีฮานาฟีชาฟีอีนิกายฮัมบาลีฮานาฟีชาฟีอี
ครับผม ครับ
ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยเห็นด้วยก็เพราะว่าเรื่องของมัซฮับเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการแตกขั้วแตกแยกศาสนาออกไป
ครับ
แต่มัซฮับคือการวินิจฉัยปัญหาข้อปลีกย่อยบางเรื่องบางประการที่มีมุมมองความเข้าใจที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
อย่างมัซฮับชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีฮานาฟีเนี่ยถามว่าหลักอะกีดะห์ของเขาแตกต่าง แตกจากบรรดาคนในยุคต้นๆไหม เปล่าไม่แตกต่างแล้วก็บรรดามัซฮับเหล่านี้ก็ยังอยู่ในยุค300ปีแรกอะไรยังอยู่ในยุคสลัฟ
ไม่แตกครับผม ครับคืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามัซฮับในอดีตนี่มีเยอะเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับครับ
เยอะเยอะเยอะแล้วก็บางมัซฮับเนี่ยบรรดาผู้คนเขาก็ไม่ได้เอามายึดถือไม่ได้เอามาเป็นแนวทางในการ
ครับผม
ปฏิบัติหรือชี้ชัดปัญหา
ครับ
มันก็ค่อยๆ หายไปค่อยๆเลือนลางไปแต่ว่ามัซฮับที่ยังคงอยู่
อือฮึ
ก็มีนั่นแหละสี่มัซฮับที่พวกเรารู้จักกันและในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนในต่างสถานที่ได้ยึด
ครับ
เหมือนแม้กระทั่งในประเทศไทยเองเนี่ย ก็มัซฮับชาฟีอีใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ทั้งหมดครับ
อย่างทางเหนือก็ฮานาฟี
ทางเหนือก็มีอีก ครับ
ถ้าอย่างอินเดียปากีทางนู้นก็คือฮานาฟี
ครับ
ถ้าอย่างในกลุ่มตะวันออกกลางถบไปทางนู้นหน่อยก็ฮัมบาลีทางแถบแอฟริกาก็มาลิกี
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับอาจารย์ครับนิดหนึ่งเขาบอกว่าชีอะห์อิสนาชะรียะห์เนี่ยเป็นมัซฮับหนึ่งของศาสนาอิสลามนี่ถูกไหมครับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกเพราะว่า
ครับ
เรามีมัซฮับชาฟีอีมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลี
ครับ ครับผม
ชีอะห์จะขอแจมด้วยเป็นหนึ่งในมัซฮับ
อือฮึ
ถามว่าชีอะห์เนี่ยพื้นฐานการศรัทธาก็ แยกขั้วออกไปหลักการปฏิบัติก็แยกขั้วออกไป
อือฮึ
เพราะงั้นชีอะห์อิหม่าม12เนี่ยไม่ใช่หนึ่งในมัซฮับของอิสลามจะเป็นมัซฮับอะไรก็ว่าไปเถอะแต่ไม่ใช่หนึ่งในมัซฮับของอิสลาม
ครับผม ครับ
เราไม่น้อมรับถามว่าทำไมล่ะก็เพราะมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีฮานาฟีเนี่ยหลักอะกีดะห์เขา
เหมือนกัน
เหมือนกันไม่ได้แตกต่างเขาไม่ได้แยกศาสนานะเพราะงั้นผมถึงบอกว่า
ครับผม อืมครับ
จะแปลคำว่ามัซฮับแปลว่านิกายเนี่ยผมไม่เห็นด้วยจะบอกนิกายชาฟีอี อิหม่ามชาฟีอีก็ไม่ได้แยกอะกีดะห์ออกไปไม่ได้แยกการปฏิบัติที่เป็นหลักๆออกไป
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่มัซฮับเนี่ยมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีฮานาฟีเนี่ยอะกีดะห์อันเดียวกัน
ครับ
หลักปฏิบัติก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าข้อปลีกย่อยบางเรื่องบางประการที่ต้องอาศัยการวินิจฉัย
เหมือนกันครับ ครับ
ตามข้อมูล
อือฮึ
ตามกุรอานหะดีษตามความเข้าใจที่ตัวเองมีอยู่เท่านั้นเองแตกกันเรื่องข้อปลีกย่อยเท่านั้นเอง
ครับ แสดงว่าแตกต่างกันไม่เยอะสิครับอาจารย์ แล้วทำไมคนบ้านเราถึงต้อง สังกัดทำไมต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการสังกัดมัซฮับครับ
คนบ้านเราเหรอถ้าพูดถึงเรื่องคนเราคุยกี่วันก็ไม่จบ
ครับ
เพราะมันเรื่องคนน่ะแล้วก็คนมันก็เปลี่ยนไปแต่ละยุคแต่ละสมัยเพราะงั้นเวลาที่ผมตอบคำถามผมไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องคนเท่าไหร่
ครับผม
เราพิจารณาดูที่ว่าตัวบทหลักการศาสนาใช้ให้เราทำอย่างไร
ครับ ครับ เพราะว่าที่พูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคนบ้านเราเนี่ยคนบ้านเราอีกแล้วชอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยกอละชาฟิอียะกอละชาฟิอียะเนี่ยเราเนี่ยเอาแนวทางนี้ตามมัซฮับชาฟิอี
คือชาฟีอีนี่ก็คือตัวอิหม่ามชาฟีอี
ครับ
ถ้าชาฟีอียะก็คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของอิหม่ามชาฟีอี
ไม่ใช่อิหม่ามชาฟีโดยตรง
ไม่ใช่ตัวของอิหม่ามชาฟีอี
ครับ ครับผม พออ้างกันเหลือเกิน
ตอนนี้คนบ้านเราเนี่ย ก็ โดยส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกทุกคนนะ
ครับผม
โดยส่วนใหญ่ก็คือถูกหลอกหรือไม่ก็หลอกตัวเอง
<laughs> หลอกตัวเองมีด้วยเหรอครับ
หลอกตัวเองก็คือ ถูกหลอกให้ผูกขาดอยู่กับมัซฮับหนึ่งมัซฮับใด
ครับ
ทั้งที่ไม่มีคำสั่งศาสนาให้ผูกขาด
อือฮึ
ทั้งถูกทั้งผิดเอาทั้งหมดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะการผูกขาดอย่างนั้นมันเป็นอะกีดะห์ของพวกยะฮูด
อืมครับ
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าชนก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ย เขาพบกับความหายนะ
อือฮึ
พินาศไปแล้วก็เพราะว่าตามผู้รู้ตามผู้นำแม้จะพาลงรูแย้ก็ไป
ครับ ครับ
ก็คือทั้งถูกทั้งผิดก็เอาอย่างนั้นอะกีดะห์ของเขาเพราะงั้นเราไม่สามารถที่จะเอาอะกีดะห์ของเขามาเป็นอะกีดะห์ของเราที่จะไปยึดผูกขาดอยู่กับคนหนึ่งคนใดถูกก็เอาผิดก็เอาอะไรทั้งหมดไม่ใช่
อืม ครับ ครับ
เราไม่สามารถพูดได้ว่า คนนอกเหนือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าคนอื่นๆก็อยู่ในสถานะมะซูม
อือฮึ
มะซูมแปลว่าผู้ที่ได้รับการปกป้องให้พ้นผิด
ครับ
เราบอกไม่ได้เราคนนั้นเป็นมะซูมคนนี้เป็นมะซูม
ครับ
เราคนรุ่นหลังเรามีหน้าที่ขอดุอาให้แก่คนในยุคแรกๆ
ครับ
เพราะงั้นเราก็ดูว่า ใครนำเสนอด้วยตัวบทหลักฐานที่ถูกต้องที่ใกล้เคียงที่ชัดเจนมากที่สุดเราก็เอาตรงนั้น
ครับ
ไม่มีระบบผูกขาดศาสนาของเราเนี่ยถ้าจะให้ผูกขาดนะผูกขาดกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์
ครับ
ก็คืออัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่นี้คนในบ้านเราบางคนก็เอาตัวบทหลักฐานเอามาใช้ในการผูกขาด กับมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดอย่างเงี้ยเช่นเขายกอัลกุรอานที่บอกว่า
ครับผม
ฟัสอาลูอะฮ์ละซิกรีอินกุนตุมลาตะละมูนจงถามผู้รู้
ครับผม
คำว่าฟัสอาลูนี่แปลว่าจงถามนะพวกเจ้าทั้งหลายจงถามผู้รู้อินกุนตุมลาตะละมูนถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายไม่รู้
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือเนี่ยคืออายะอัลกุรอาน
อือฮึ
ใช่ไหมใช่ทุกคนยอมรับ
ครับ
อายะอัลกุรอานแต่ถามว่าอัลกุรอานอายะนี้ สื่อความหมายว่าให้ตาม คนอื่นแบบผูกขาดหรือเปล่าเปล่าไม่ใช่
ครับ
ที่ให้ตามแบบผูกขาดคือให้ตามอัลลอฮ์ตามรอซูลฟะอินตะนาซะตุมฟีชัยอิมฟะรุดดูอิลัลลอฮิวะรอซูล
ครับ
ถ้าขัดแย้งกันในเรื่องใดกลับไปยึด หาเอาไปยึดอัลลอฮ์ไปยึดรอซูลเอาข้อบัญญัติจากกุรอาน
ครับ ครับผม
จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วถามว่าแล้วกุรอานอายะห์นี้ล่ะกุรอานอายะห์นี้สั่งให้ถามไม่ใช่ให้ตามแบบผูกขาด
อืมครับ
มันคนละเรื่องกันคนละกรณีเพราะงั้นไม่รู้เราก็ไปถาม
ครับ
ไปถามผู้รู้เท่านั้นเอง
ถาม ผู้รู้ใครก็ได้ที่เป็นผู้รู้ครับ
เพราะงั้นฮุกกลมวาญิบไม่มีในอิสลาม
อืม ครับ
ฮุกกลมวาญิบที่จะให้ผูกขาดกับมัซฮับเนี่ยนะไม่มีในอิสลาม
ครับผม
อย่างคนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยจริงๆเขารู้นะ
อือฮึ
เพราะว่าเขาก็เรียน ในวิชาฟิกในอูซูลุนฟิกในศาสตร์กุรอานในศาสตร์หะดีษถามว่าการที่จะได้มาซึ่งฮุกกลมวาญิบเนี่ยได้มาอย่างไร
ครับ อืม
มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์หลักการทางวิชาการ
ครับ
คือถ้ามีคีตอบมีตัวบทหลักฐานมาบังคับใช้ขั้นเด็ดขาดอันนั้นถึงจะถือว่าเป็นวาญิบ
อืมอืม ครับ ครับ
ถึงจะบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็นวาญิบแล้วถามว่าที่มาบอกว่าวาญิบที่จะต้องผูกขาดหรือวาญิบต้องสังกัดมัซฮับเนี่ยถามว่ามีคีตอบไหม มีคีตอบจากกุรอานจากหะดีษที่มาบังคับใช้ขั้นเด็ดขาดไหมไม่มี
อืม ครับคิดตอบ
ถ้าไม่มี
คิดตอบหมายถึงอะไรครับคิดตอบ
คีตอบ ขอมาอัพทีนะเราพูดคำทับศัพท์ดีมากเลยที่เตือนคีตอบก็คือ
<laughs> ครับผม ครับ
คำสั่ง จากอัลลอฮ์หรือคำสั่งจากรอซูลที่มาบังคับใช้
ครับผม ครับ อือฮึ
และไม่ใช้ธรรมดานะใช้ขั้นเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าในภาษาอาหรับเนี่ยเขาจะมีเฟียลุลอัมกริยาคำสั่ง
ครับ
ใช้กริยาคำสั่งตัวเดียวเนี่ย จะสื่อความหมายถึงใช้เด็ดขาดหรือจะสื่อความหมายถึงใช้ในเชิงสนับสนุน
อืมครับ
ถ้าใช้ในเชิงเด็ดขาด ใช้ในขั้นเด็ดขาดอันนั้นถึงจะเป็นวาญิบ
ครับ
ถ้าใช้ในเชิงสนับสนุนอันนั้นถือว่าเป็นสุนนะห์
อือฮึ
ปัญหาก็คือมันมีคีตอบไหมมันมีตัวบทหลักฐานจากมีคำสั่งจากกุรอานจากหะดีษที่จะใช้ขั้นเด็ดขาดไหม
ครับ
ให้เราผูกขาดอยู่กับมัซฮับหนึ่งมัซฮับใด
อืมครับ
ไม่มี
อาจารย์นิดนึงครับเดี๋ยวมีคนเขาแย้งมาว่าอาจารย์ฟาริดเนี่ยจบไคโรจริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนอาจารย์ไปเรียนเนี่ยเข้าไปที่แรกเขาต้องให้เขียนและกรอกใบสมัครแล้วอาจารย์อยู่มัซฮับไหนจริงไหมครับ
อ๋อ คือพอพูดถึงว่าเอ๊ะจบจริงหรือเปล่าก็มีคนบางคนนะ
ครับ ครับ
พยายามที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์มันจบจะอะไรมันได้ ภาษาอาหรับแล้วมันก็ว่ามันไปเรื่อยเลย
ครับ อือฮึ
ลูกศิษย์ลูกหาบางคนนี่ก็แหมร้อนอกร้อนใจวิ่งมาอาจารย์
อืม
มันยังไงอะไรยังไงผมบอกไปเดือดร้อนอะไรล่ะ
ครับ อืม
จะเอาไหมเดี๋ยวจะให้ไปพับไปใส่พับถุงใส่กล้วยแขก
ครับ
เพราะผมไม่ได้ถือสาเกี่ยวกับเรื่องไอ้อะไรใบประกาศนียบัตร
ครับ อือฮึ
อะไรอย่างนี้นะ
อืมครับ
คือมีแต่ว่าไม่ต้องเอามาโชว์ชาวบ้านอะไรเขาเอานะ
ครับ
มันไม่ได้เรื่องสำคัญ
อือฮึ
ผมเคยพูดเสมอว่าไอ้ใบประกาศนียบัตรมันไม่ใช่เป็นการรับรองว่า อีหม่านแล้วหรือได้สวรรค์แล้วเพราะคนที่จบกลับมาปริญญาก็ตั้งหลายใบ
ครับ
เป๋ไปเป๋มาก็มีเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็มี
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เป็นมาตรฐานรับเพราะงั้นดูในสิ่งที่เขาพูดสิเขาพูดถูกไหมเขา
ครับ
นำเสนอถูกไหม
อือฮึ
ตอนนี้อย่างที่ไปเรียนเนี่ย ผมเองไปก็ไปเรียนในระดับสนวี
ครับผม
ไปจากเมืองไทยเนี่ยไปที่นู่นก็
ระดับซานาวีนี่หมายถึง
ไปเรียนระดับสนวีระดับมัธยมปลาย
ครับผมครับ
พอไปเรียนระดับมัธยมปลายเนี่ย พอเข้าไปสมัครเรียน
อือฮึ
ก็เรียนเนี่ยเรียนรวมทั้งหมดอะ
ครับ
เรียนรวมทั้งหมดทั้งแอฟริกาทั้งเอเชียทั้งเชื้อชาติไหนนานาเชื้อชาติไหนเรียน รวมทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าพอมาถึงวิชาฟิกเขาจะให้เลือกว่าจะเรียนฟิกของมัซฮับไหน
อือฮึ อือฮึ
นั่นในระดับซะนะวีแต่พอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่แค่สี่มัซฮับเลยมีใครวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ไหนมุมไหนในปัญหานี้ก็เรียนทั้งหมดนั่นแหละ
อืม ครับ มากกว่าสี่อีกครับ
ก็เรียนทั้งหมดแหละเพราะว่าในระดับอย่างว่าแหละระดับการพื้นฐาน
ครับ
ก็เรียน เฉพาะ ทางด้านไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นหลักฐานเป็นสิ่งบ่งบอกว่าจำเป็นเพราะว่าฮุกกลมศาสนาถ้าจะบอกว่าวาญิบจำเป็นมันก็จะต้องมีคีตอบอย่างที่ว่ามีตัวบทหลักฐานจากกุรอานจากหะดีษ
ต้องสังกัดครับ อือฮึ ครับผม ครับ
มาบังคับใช้ ใช้ขั้นเด็ดขาดด้วยนะปรากฏว่ามันไม่มี
อืมครับผม
แล้วถามว่าตัวบทจากกุรอานหะดีษก็ไม่มี บรรดาซอฮาบะห์ก็อยู่ก่อนยุคของมัซฮับ
ครับ
คนรุ่นตาบีอีนก็อยู่ก่อน ยุคของมัซฮับ
ครับผม
ถ้าหากว่ามีฮุกกลมอันนี้เกิดขึ้นก็คนในยุคก่อนๆหน้านี้ก็คล่องในเรื่องศาสนาในเรื่องฮุกกลมนี้ไปฮุกกลมหนึ่ง
ครับ ครับเพราะมีมัซฮับ คนในอดีต
เพราะยังไม่เกิดไง
ครับผม
ตอนนี้ถามว่าในบรรดาเจ้าตัวมัซฮับเองอะ แต่ละคนนี่เป็นคนดีมากเลยนะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
โอ้โหเขาเรียกจะใช้ภาษายังไง มีเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์
ครับ
ให้กับ มุสลิมและ
อืม ครับ
อิสลาม ตั้งแต่ยุคอดีตเป็นต้นมา
ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณูปการเลย
จะใช้ภาษาอย่างนั้นดีไหม
ครับ ครับผม
แล้วก็เขาก็มีความเคร่งครัดนะแล้วเขาก็มีความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
เพราะว่าก็ไม่มีมัซฮับไหนที่ เรียกร้องให้ออกจากกุรอานออกจากหะดีษ
อืมครับผม
ในทางตรงกันข้ามบรรดามัซฮับเหล่านี้ก็พยายามที่จะเรียกร้องบรรดาผู้คน
ครับ
ให้ไปยึดอัลกุรอานยึดหะดีษเพราะงั้นถ้าเราไปดูในหลักเกณฑ์การวินิจฉัยปัญหาของแต่ละมัซฮับเนี่ย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นฮานาฟีมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีเนี่ย
ครับ
แต่ละมัซฮับเนี่ยก็จะใช้อัลกุรอาน เป็นอันดับแรก
ครับเป็นมาตรฐานครับ
ใช้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอันดับสอง หรือนอกเหนือจากนั้นก็เป็นวิธีการในการที่จะไปเอาฮุกกลมจากกุรอานจากหะดีษไม่ว่าจะเป็นอิจมะไม่ว่าจะเป็นกิยาส
อืม ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นอิสติฮซาน
ครับ
อิสติฮบาบโอ้โห
อืมเยอะเลยครับ
ในหลักเกณฑ์ การพิจารณานะ
ครับผม
ก็จะมีแตกต่างกันออกไปแต่เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะให้ไปยึดในอัลกุรอาน
ครับ
ในหะดีษของท่านนบีนั่นแหละ บรรดามัซฮับต่างจะพูดเป็นทิศทางเดียวกันว่าให้พิจารณา การวินิจฉัยของฉัน
ครับ
ถ้าถูกเอาอย่างเอาตรงนั้นแต่ถ้าไม่ถูกให้ไปเอาอย่างถูกซะ
ครับผม
เหมือนเนี่ยกับอิหม่ามฮานาฟีแกก็ประกาศไว้แกบอกว่าลายายูซุลิอะฮัดินอายะกูลบิเกาลินาฮัตตายะละมะมินไอนะกุลนาไม่อนุญาตให้คนหนึ่งคนใดเอาคำพูดของเราไปอ้างเอาไปพูดว่าอิหม่ามฮานาฟีว่างี้งี้โดยที่เขาไม่รู้ว่าอิหม่ามฮานาฟีที่ว่าอย่างเงี้ยแกเอาอ้างอิงตัวบทหลักฐานมาจากไหน
ครับ
แกก็สนับสนุนให้บรรดาผู้คนเนี่ยพยายามที่จะอ้างอิงตัวบทหลักฐาน
บทหลักฐานครับ
หรือ อย่างอะไรล่ะที่ มัซฮับทุกมัซฮับอะนะ
ครับอิหม่ามชาฟีอีครับผม
เขาก็พยายามก็ ระวังตัวเองทั้งหมดแหละ เหมือนอย่างอิหม่ามมาลิกีก็บอกว่าฟันทุรุเราะยีพิจารณานะทัศนะของฉันที่ได้ให้ไว้เนี่ยในการวินิจฉัยปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย
อือฮึ ครับ
ฟามาอูวาฟิกุสุนนะฟะคุซูฮุสิ่งใดที่มันตรงมันสอดคล้องกับสุนนะเอาตรงนั้น
อือฮึ
แต่สิ่งที่มันอยู่คอลิฟูมันขัดมันค้าน
ครับ
กับกิตาบุลลอฮ์หรือสุนนะเนี่ยวัดริบูเราะยีและอุลฮาขว้างมันทิ้งไป
อืมครับผม
ก็ไม่ได้ให้ยึด
อืม
อิหม่ามชาฟีอีเองก็พยายามที่จะสกรีนอิหม่ามชาฟีอีก็ให้พิจารณาดูสิ่งที่ท่านนำมาอ้างเป็นหลักฐาน
ครับ ครับ
ในการวิเคราะห์วินิจฉัยปัญหาของท่านเนี่ยท่านก็ให้พิจารณาดูหลักฐานที่ท่านได้ใช้อ้างอิงด้วยอินซอฮัลหะดีษวะฮุวะมัซฮะบี
อือฮึ
ถ้าหากว่ามันเป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่ถูกต้องอันนั้นแหละฉันเอาอย่างนั้นแหละแต่ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วไม่ถูกต้องก็เอาออกไป
ครับผม ครับ
เพราะงั้นบรรดามัซฮับเนี่ยเขาบริสุทธิ์แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ให้ไปยึดผูกขาดอยู่กับเขาด้วยนะ
ครับอาจารย์ครับ
ทุกคนต่างเรียกร้องให้กลับไปเอาฮุกกลมจากกุรอานจากหะดีษ
ครับ ถ้าเราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับก็คือมัซฮับของบรรดามัซฮับทั้งสี่ก็คือกุรอานและหะดีษ
ทั้งนั้นแหละ
ครับผม
ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าความเข้าใจ หรือข้อมูลของแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
มีแตกต่างกันแปลว่าต้นทุน
ครับ อือฮึ
ความรู้ความเข้าใจ แต่ของแต่ละคนหรือการมองปัญหาของแต่ละท่านเนี่ยแตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ
ก็เราหน้าที่เราคนยุคหลังเนี่ยเราขอดูอาให้กับบรรดาอิหมัมเหล่านี้ บรรดาอิมมะเหล่านี้อิหมัมฮานาฟีมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง
ครับ
เมตตาพวกเขาเหล่านั้นด้วยเพียงแต่ว่าคนบ้านเราเนี่ยบางทีที่ผมบอกว่าถูกหลอก
ครับ อือฮึ
ก็คือถูกหลอกให้ยึดมัซฮับโดยไอ้สิ่งที่ยึดนั้นมันไม่ใช่ของมัซฮับ
ครับ ครับงั้นผมถามเลยแล้วกันอาจารย์ครับถามแทนซักแทนเจ้าของคำถามและจำเป็นหรือไม่ที่เราต้องสังกัดมัซฮับครับ
เอ้าก็บอกไปแล้วไง
ครับผม
บอกไปแล้วว่าถ้าเราบอกว่าจำเป็นตามข้อบัญญัติของศาสนาผมก็บอกว่าบรรดาผู้รู้ครูบาอาจารย์ก็เรียนหลักเกณฑ์ที่ได้มาของฮุกกลมวาญิบ
ต้องไปดู ครับ ครับ
ที่ว่าจำเป็นนะมันต้องมีขีดตอบปรากฏว่ามันไม่มีขีดตอบเพราะงั้นมันออกฮุกกลมวาญิบไม่ได้
ครับผม
เพราะงั้น ไม่มีฮุกกลมนี้
ครับ
วาญิบต้องสังกัดมัซฮับในอิสลามนี่ไม่มี
ครับเพราะที่ถามแบบนี้เพราะว่ามีผู้รู้นะครับบางท่านเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็ไปเผยแพร่ว่าจำเป็นที่เราต้องมีมัซฮับ จำเป็นที่เราต้องสังกัดมัซฮับ
คือมีกับยึดแบบผูกขาดมันคนละความหมายกันนะอาจารย์มุนดิษ
ครับผมครับ
คืออย่างเราเนี่ยเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาสักปัญหาหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
เราก็ไปดูว่าเอาอิหมัมมาลิกีแกฟัตวาว่ายังไงใช้ตัวบทหลักฐานอันไหนฮานาฟีว่ายังไง
ครับ
ชาฟีอีฮัมบาลีว่ายังไงใช้ตัวบทหลักฐานอันไหน
ครับ
เราก็ดูข้ออ้างอิงหรือเราถ้าเรามีความสามารถเอาตัวบทหลักฐานที่ท่านได้อ้างไปเนี่ยเอาไปตรวจสอบซิ
ครับ
หะดีษอันนี้มันซอฮีฮ์หรือมันมีอัซอกว่ามันมีถูกต้องชัดเจนกว่า
ครับ
หรือมันมีตรงไหนอะไรยังไง
อืม
เอาไปตรวจสอบ
ครับ
คือเราก็ใช้ตำราของบรรดามัซฮับเหล่านี้แหละเป็นที่อ้างอิง
ครับผม อือฮึ
ในประเด็นปัญหา
อือฮึ
แต่ละปัญหาแต่ไม่ได้ผูกขาด
ครับ อืม
เพราะงั้น การที่จะใช้คำว่ามีมัซฮับกับผูกขาดมัซฮับมันคนละความหมายกันนะ
ครับผมครับผมอืม
มันคนละความหมายกันคนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยครับครับผม
ไอ้ฮุกกลมที่บอกว่าต้องผูกขาด
อืม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของ จุดเริ่มครับของการเกิดมัซฮับ
จุดเริ่มของการเกิดมัซฮับก็อย่างที่อธิบายให้ฟัง
ครับผมครับ
ในตอนแรก
ครับผม
อาจารย์มุนดิษนี่ ไปคิดอะไรตามหรือเปล่าหรือให้ปล่อยให้ผมพูดไปเรื่อย
ครับผม ครับ
ก็ อธิบายความก็คือปัญหา
หลังจากซอฮาบะห์หลังจากตาบีอีนครับ
พอถัดรุ่นตาบีอินมา ปัญหา ในความเข้าใจข้อปลีกย่อยของ
ครับผม
ในแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีมุมมองที่จะต้องวินิจฉัยปัญหาหรือใช้ความรู้ความเข้าใจตัวบทหลักฐานเท่าที่มีอยู่ตอนนั้นก็พิจารณาไป
ครับ อืมครับผมแล้วบรรดามัซฮับนี่ที่เขาบอกว่ามัซฮับนั้นขัดแย้งกับมัซฮับนี้มัซฮับนี้ขัดแย้งกับมัซฮับนั้นนี่มันเป็นเรื่องจริงไหมครับอาจารย์เพราะว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่คนพยายามที่จะยึดที่จะเอาหลักฐานเอาหลักเกณฑ์ความคิดเห็นของมัซฮับแต่ละมัซฮับ มายึดเป็นหลักเกณฑ์
หมายถึง
มัซฮับทั้งสี่เนี่ยมีการขัดแย้งกันไหมครับ
คำว่าขัดแย้งคือความเข้าใจต่างกันมี
ครับมี
มันไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมดนี่
ครับผม
ถ้าเหมือนกันทั้งหมดก็คงจะไม่แยกออกเป็นมัซฮับชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีฮานาฟี
ครับ ครับ
ความเข้าใจต่างของแต่ละมัซฮับเนี่ยมี
ครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่คนในสังคมเราเนี่ยพยายามที่จะยึดหลักเกณฑ์ของมัซฮับชาฟีเป็นเกณฑ์เพราะว่ามัซฮับชาฟีค่อนข้างเขาอ้างนะครับอ้างว่าอย่างนั้นค่อนข้างละเอียดกว่าในเรื่องของนิติศาสตร์เรื่องของฟิกอะไรประมาณนี้ครับ
อาจารย์มุนซิด ก็ผมพยายามที่จะอธิบายความที่ผมว่าไว้ในตอนแรกก็คือ
ครับ
คนบ้านเราถูกหลอก
อือฮึ
กับหรือไม่ก็หลอกตัวเอง
หลอกตัวเอง
ก็เพราะว่าเราถูกหลอกให้ผูกขาดอยู่กับมัซฮับโดยที่ไม่มีคำสั่งศาสนา
ครับ
บังคับใช้หรือบรรดาเจ้าของมัซฮับเขาบอกให้ผูกขาดอยู่กับเขานั่นประการหนึ่งหรือไม่ก็คือหลอกตัวเองก็คือเราก็รู้ตัวเองดีว่าไอ้สิ่งที่เราทำที่เราเชื่อเนี่ยไม่ใช่ของมัซฮับชาฟีอีแต่เราก็ปลอบใจตัวเองว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ
สังกัดมัซฮับอิหม่ามชาฟีอี
ครับ ครับ
หลอกตัวเองเพราะคนบ้านเราเนี่ยหลายเรื่องหลายกรณีที่ทำให้อิหม่ามชาฟีอีเขาเสียหายก็เพราะอิหม่ามชาฟีอีเขาไม่ได้สอนอย่างนั้นเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นแล้วเขาไปทึกทัก
ครับ อือฮึ อือฮึ
ว่าอิหม่ามชาฟีอีเขาว่าอย่างนั้นที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า
ครับ
เรื่องที่บรรดามัซฮับเขาไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์เลยไม่ใช่ปัญหาคีลาฟียะห์
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาความเข้าใจต่างในระดับมัซฮับเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเราก็เอาไปทึกทักไอ้เรื่องที่บ้านเราเนี่ยว่ากันเองเถียงกันเองแล้วก็โยนให้ไปเป็นปัญหาคีลาฟียะห์
ครับผม อือฮึ อืม ครับ ครับ ของมัซฮับ
ความเข้าใจต่างของระดับมัซฮับ